โปรแกรม สำหรับออกแบบลายปริ้น ECU ครับ ทุกคนสามารถเข้ามา ใช้ได้ นะติดตั้งได้เล่นได้ ลองออกแบบดีง่ายๆครับ เมนูมีมากมาย ต้องลองดูครับ อยากเชิญชวนทุกคนมา ทดสอบดู ขยายผล โอ้ นี่ ตัว ECU ตัวนี้นะครับเบอร์นี้ โค้ด แต่ละขา นะครับ มากมาย เนาะ ย่อส่วนเหลือ100ครับ โดยเฉพาะ ดีก็คือเมนูภาษาไทย นี่ นะครับ มีให้เลือกเยอะ ครับ นี่ ลองดูครับ ว่ามันเป็นอย่างไร รายละเอียด ดีมาก อยากเชิญชวนให้ทุกคน มาทดลอง การทำตัวนี้ดู ไม่เปลี่ยนสีก็ได้ เป็นพื้นก็ได้ แล้วแต่ต้องการ มีเมนูให้เลือกเยอะครับ ชอบสีนี้มากกว่านี่มันเนาะ นี่สีนี้ดีกว่า นี่ก็เมนูเครื่องมือพี่นะครับ อันเลเยอร์นะครับหรือรายละเอียด ก็จะมีแบบทองแดงไม่มีทองแดงเป็นวัตถุ เยอะแยะเลย แล้วเมนูนี้ก็มีเยอะฮะนี่ เมนูทางนี้ก็ขยายได้ครับนี่ ขยายได้จะเลือก อุปกรณ์ตัวไหนนะครับมีให้เลือกเยอะ เราก็ลองดูครับ มีอะไรเยอะแยะที่ต้องดู ลองดูครับ น่าสนใจ สวัสดีครับ